หลังจากที่เราไปดูสะพานนะครับ ว่าเขาใช้วัตถุดิบอะไรเนี่ย นี่คือวัตถุดิบในการทำสะพานนะครับ นะครับชาวบ้านก็ร่วมมือร่วมแรงกัน ทำสะพานนะครับ มีทุกไม้ครับมีไม้สักก็มีไม้ประดู่ก็มี นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ ชาวบ้านไม่อยากได้สะพานแบบนี้นะครับ สภาพ สะพานแบบนี้ชาวบ้านไม่อยากได้ แต่ก็ไม่มีใครที่จะมาช่วย นะครับ ไม่มีใครที่จะมาช่วย ชาวบ้านในเรื่องของ อ่า สะพานที่เขาต้องทำกันทุกปี ปีหนึ่งนะครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ เราตัดไม้ใหญ่ที่นี่เราตัดไม้ใหญ่อย่างที่เราเห็นเนี่ย ไม้ใหญ่ที่เราเห็นที่ผ่านตาเมื่อกี้เนี่ย เอ่อประมาณสิบถึงสิบห้าต้น เพื่อมาทำโครงสร้างของสะพาน นะครับ นี่ฮะเห็นเนี่ยไม้ นะครับสองคนโอบ นะครับ แล้วทำมาสิบปีแล้วทำมาสิบปียี่สิบปีแล้ว แล้วคิดดูว่าเราใช้ต้นไม้ไปกี่ต้น แล้วมันจะมีต้นไม้ไหนที่มันจะโตทันขนาดนี้บ้าง นะครับ ชาวบ้านเคยไปขอ นะครับ ไปขอ หลายที่นะครับ หลายที่หลายที่ละ ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจ หรืออะไรต่างๆ มันก็จะติดปัญหาเรื่อง เขตพื้นที่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นเนี่ย มีโฉนด นะครับ ส่วนฝั่งน้ำน่านฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งที่ชาวบ้านอยู่กัน อันนั้นไม่มีโฉนด นะครับ แต่ชาวบ้านอยู่กันมา หลายสิบปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบปี นะครับ นี่คือระบบการจัดการของภาครัฐ ชาวบ้านจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ ก็ ไม่มีดราม่านะครับ เห็นต้นไม้ เห็นสะพานแล้วไม่ไม่มีดราม่า อันนี้คือคือความเป็นจริง ใครมาอยู่ที่นี่แล้วจะรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น ความลำบากมากน้อยแค่ไหน นะครับ อันนี้สะพานเดิมนะครับ ดูฮะ ป้ายห้ามเอารถยนต์ข้าม แต่ รถกระบะข้าม นะครับ มันมีความจำเป็นถึงจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันยังไง ก็ก็ต้องข้ามอ่ะนะครับ นะฮะ นะครับ สะพานเป็นสะพานเดียว ส่วนสะพานที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะอ่า รถใหญ่รถไถรถขนพืชพันธุ์ทางการเกษตร ก็จะข้ามสะพานนี้ เพราะชาวบ้านที่นี่ทำทำไร่มันสำปะหลังนะครับ เมื่อกี้ผมคุยแล้วทำกาแฟก็ขายไม่ได้ก็ตัดทิ้ง ทำอะไรหลายๆอย่างที่เคยผ่านมา มันขายไม่ได้ ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ก็อะไรที่ขายได้ก็ทำ นะครับ ก็อึดพอสมควรนะครับ อึดตามวิถี นะครับ วิถีลูกป่านะครับ ก็นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเอามือเนาะภาษาเหนือก็ช่วยกัน ในส่วนของสะพาน ข้ามน้ำน่านนะครับ บ้านห้วยพ่าน นะครับ ก็ภาครัฐก็ตามระเบียบครับ หมดงบก็หมดแรงไปด้วยนะครับ แต่ชาวบ้านยังไงเขาเกิดที่นี่ เขามีความจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่ เกิดที่นี่ตายที่นี่นะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ นะครับ นะฮะก็ฝากด้วยนะครับ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านห้วยพ่าน ใครอยาก มาตั้งแคมป์ริมน้ำนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ ตั้งแคมป์ริมน้ำมีหาดทรายมีอะไรต่างๆพวกนี้ล่องแก่ง ก็ สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ จะมีคนดูสักกี่คนไม่รู้ช่องผม ก็พยายามทำเท่าที่ทำได้นะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย พรุ่งนี้ว่าจะเอาตะปูมาช่วยเขาสักสองสามโล นะครับ เอาตะปูมาช่วยเขาหรือไม่ก็ น้ำดื่มสปอนเซอร์โค้กเป๊ปซี่อะไรก็ว่าไปนะครับ ที่นี่ไม่ง้อน้ำแข็งครับ เพราะไฟดับทีสองเดือนสามเดือนติดต่อใครไม่ได้ นะฮะ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ กับช่องที่คนติดตาม มากกว่าครอบครัวผมหน่อยนึง <laughs> โอเคครับฝากด้วยบ้านห้วยพ่าน อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน สวัสดีครับ